ข้ามาแล้ว
ท่านชายท่านชายท่านชายอย่า ท่านชายอย่าเข้าไปใกล้
หยุดตรงนั้น
จะเป็นยังไง
เจ้ามาอีกแล้วเหรอ
ไม่กัน
ท่านชายใจร้อนมากนะพี่ทุกคน
ข้ามาจะลุง
มาในที่ของข้า
ตาลุงอยู่ไหน
หัดคุยดีๆหน่อย
ข้าไม่กลัวหรอกแต่ว่า ข้าบอกเราอยู่ไหน
เวลานี้ตาลุงไม่อยู่หรอก
โธ่ ลุงไม่อยู่แล้วเลย เมื่อกี้เจ้าก็ทำอะไรอยู่
เจ้าจะรู้ไปทำไม
ข้ารู้ทำไม มากันล่ะ
เจ้าก็รู้ดีว่าข้าทำอะไร
ตั้งห้องนะเดี๋ยวท่านชายก็ไปคุย ผมจะไม่เข้าไปนะ ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับพบกับเชนคนหลังข่าวนะครับก็ได้เข้ามาดู คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เชนด้วยนะครับพี่ FC ทุกคนก็ในวันนี้นะครับพี่ FC ทุกคนท่านชายเขาจะมาหาตาลุงนะครับซึ่งตอนเนี้ย หลังจากที่ผมมาหา น้องมาช่วยน้องนวลนะพี่ FC ทุกคนแล้วตอนเนี้ยท่านชายก็ได้รับรู้นะว่าตาลุงได้ สะกดจิตน้องนวลนะใช้บริวาร ของตาลุงนะให้มาเข้าร่างน้องนวลนะตอนนี้ซึ่งน้องนวลก็ตอนนี้อาการเริ่มดีขึ้นแล้วนะผมก็ได้ไปพาไปหาท่านชายนะท่านชายก็ได้รักษาตัวให้น้องนวลได้ช่วงระยะหนึ่งนะตอนนี้และท่านชายบอกว่าท่านชายแค้นมากเลยนะพี่ FC ทุกคน ก็เหมือนว่าท่านชายเนี่ยอยากจะมาหาตาลุงโดยตรงนะพี่ FC ทุกคนเหมือนว่าจะมาลองวิชากับตาลุงเลยนะพี่ FC ทุกคนก็ในวันนี้นะซึ่งตอนนี้ท่านชายเขาอยู่ข้างหลังผมนะพี่ FC ทุกคนท่านชายก็พร้อมที่จะไปหาตาลุงแล้วนะซึ่งตอนนี้ เราไม่รู้ว่าตอนนี้ตาลุงทำอะไรกันอยู่นะพี่ FC ทุกคนและเอาอย่างนี้นะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะพี่ FC ทุกคนและท่านชายก็พร้อมแล้วนะเดี๋ยวเราไปหาตาลุงกันเลยดีกว่านะพี่ FC ทุกคนไปครับ
เชนตามข้ามาเลย
ครับผมซึ่งตอนนี้ท่านชายก็พร้อมแล้วนะเหมือนว่าแค้นตาลุงมากนะที่ทำร้ายน้องนวลนะซึ่งผมก็ได้พอท่านชายก็ได้รักษาน้องนวลไปรอบนึงแล้วก็พาน้องนวลไปหาท่านฤาษีด้วยนะซึ่งตอนนี้ท่านชายบอกแค้นมากเลยซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปหาตาลุงกันเลยดีกว่านะท่านชายพร้อมที่จะอยากไปหาตาลุงนะ เราไม่รู้จะเจอตาลุงหรือเปล่านะ เฮ้ยท่านชาย
อย่างไร
มีเทียนติดอยู่ด้วย
ข้าเห็นแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปดีกว่าไป ตาลุงอยู่หรือเปล่าไม่รู้พี่สี่คนเหมือนว่าเจอเทียนอะไรบางอย่างนะเฮ้ย เฮ้ย
ตัวแล้ววะ
เฮ้ย ขโมยกระพังด้วย น่ากลัวมากนะพี่สี่คน ดูดิครับ
น่ากลัวเหรอ
เดี๋ยวเราไปใกล้ดีกว่าท่านชายเดี๋ยวไปดู
ใจเย็น
ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรนะ น้องทิพย์เปล่า น้องทิพย์หรือน้องบัวหรือเปล่า เฮ้ย น่าขำมากเลยมันกำลังทำอะไรดูนะ เดี๋ยวไปใกล้ดีกว่านะ พี่ซีทุกคนเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหม เหมือนนางจะทำอะไรอยู่นะ
มันทำที่ไหนกัน
ไม่รู้เหมือนกันท่านชาย เฮ้ย ท่านชาย ลองดูพฤติกรรมเขาทำอะไรไม่รู้นะพี่ทุกคน นี่นะครับ เหมือนนางจะทำอะไรอยู่นะ เหมือนนางจะทำอะไรที่ได้สักอย่างท่านชาย
ข้าไม่รู้เลย
เป็นบริวารของตาลุงแน่ๆเลยที่เป็นร่างน้องเราใช่ไหม
เจ้าทำข้าใครเข้าใจอะไร มันชื่อนางแก้ว
นางแก้ว
ข้าก็ไม่รู้ แล้วนางบัวนี่แหละ
เดี๋ยวเราเปิดใจก่อนดีกว่านะพี่ เหมือน หน้าเขาน่ากลัวมากเลยนะพี่ทุกคน
พวกเจ้ามาทำอะไร
ข้าแค่จะมาหาตาลุงตาลุงอยู่ไหน
ข้ามาแล้ว
ท่านชายท่านชายท่านชายอย่า ท่านชายอย่าเข้าไปใกล้
หยุดตรงนั้น
จะไปยิงไร
เจ้ามาอีกแล้วเหรอ
ไม่กัน
ท่านชายใจร้อนมากนะพี่ทุกคน
ข้ามาแต่ลุง
มาในที่ของข้า
ตาลุงอยู่ไหน
หัดคุยดีๆหน่อย
ข้าไม่กลัวหรอกแต่ว่า ข้าบอกเราอยู่ไหน
เวลานี้ตาลุงไม่อยู่หรอก
โธ่ ลุงไม่อยู่แล้วเลย เมื่อกี้เจ้าทำอะไรอยู่
เจ้าจะรู้ไปทำไม
ข้ารู้ทำไม ไม่กันล่ะ
เจ้าก็รู้ดีว่าข้าทำอะไร
ทางห้องนะท่านชายก็ไปคุย ผมจะไม่เข้าไปนะ
วันนี้เจ้ามาทำอะไร
ข้ามาแต่ลุงไง
จะมาหาตาลุง
ก็บอกแล้วไงตาลุงไม่อยู่
ตาลุงอ่ะตอนเนี้ยมันได้ใช้บริวาร มันใช้สะกดจิต ใช้บริวารมันให้เข้าร่างน้องนวลเนี่ยตอนเนี้ย เจ้ารู้จักน้องนวลไหม
กูจะเอาพวกมันมาอยู่กับกู
เจ้ากล้าหรือ ฮะ
นางจะเอาน้องนวลนะ และน้องจันไปด้วยนะ ซึ่งตอนนี้น้องนวลก็อยู่กับผมนะแต่น้องจันนี่ ซึ่งตอนนี้ท่านชายก็เหมือนกับว่าอยากจะ
เจ้าอยู่ไว้ ข้าบอกว่าเจ้าอยู่ไหน
ก็ข้าบอกเลยไงว่าตาลุงไม่อยู่
เจ้า บังอาจ เจ้าบอกมาได้ดี
ข้าบอกเลยไงว่าไม่อยู่
อะไรอยู่
ถึงตอนนี้ท่านชายก็ได้เข้าไปคุยกับ นางเป็นไรไม่รู้นะ
ไปเร็วนะ
เจ้าอย่ามาทำแบบนี้ นี่มันแค่ของข้า
เจ้า บังอาจแล้ว
ข้าไม่กล้าทำอะไรเจ้าหรอก
แค่อยากจะถามตาลุงไปไหนตาลุงอยู่ไหน
รู้ตัวก็ดี
ข้าบอกแล้วไงตาลุงไม่อยู่
เจ้ารู้ตัวก็ดี
เจ้าอยู่ตรงนั้นเลยนะห้ามเข้าใกล้ข้า
มา
วันนั้นชายจะโมโหมากเลยเกี้ยวมากเลยตอนนี้
โอ้ยข้าเจ็บนะ
ไม่กล้าสู้ตาลุงท่านชายนะพี่สิทุกคน
อย่าลองดีกับข้า
ข้าบอกเลยไงอย่ามายุ่งข้า
แค่ท่านชายอยากจะมาถามตาลุงว่าตาลุงอยู่ไหนแค่นี้แหละครับ
เจ้าจะบอกได้ดี
ข้าบอกแล้วไงตาลุงไม่อยู่ ออกไปจากที่ของข้าได้แล้ว
ข้า จะฆ่าอะไรอ่ะ
เจ้าพูดอะไรของเจ้า
ข้าไม่ลอง ข้าจะรอลุง
ตาลุงไม่ได้กลับมาเวลานี้หรอก
แล้วมึงเป็นใครเนี่ยกูอยากรู้จริงๆทำไมมึงต้องมาสิงร่าง น้องทิพย์เขา มึงเป็นบริวารตาลุงไม่ใช่เหรอ
เจ้าเชน
ครับผม
ก็พวกนี้มันควบคุมทั้งหมดแล้ว ไม่มีนางบัวต่อไป
นางบัว
มีแต่
เจ้าก็รู้นี่
มึงออกจากร่างนางบัวไปเลยนะ
ก้าวเดี๋ยวนี้
ข้าออกไม่ได้หรอก
อยากจะใครไหม
เสียงท่านชายเขาเปลี่ยนไปแล้วนะพี่สิทุกคน นางน่าจะอยู่ตรงนี้แล้วกัดกินร่างของนาง
ข้าจะรอน้ำนะ
เจ้าพูดอะไร
ข้าบอกดีๆ ไอ้ตะลุงอยู่ไหน
ข้าบอกเลยข้าไม่รู้
ถึงตอนนี้ไม่รู้ว่านางกลัวท่านชายหรือว่ายังไงนะ
ข้าบอกเจ้าไปแล้ว เข้าไปแล้วกัน
เหมือนนางจะไม่กล้ากับท่านชายนะพี่ๆสิทุกคน แต่ถ้าเป็นเรา
รีบกลับไปซะ
ข้าเจ้าพูดอีกครั้งไอ้ตะลุงอยู่ไหน
ข้าบอกเลยข้าไม่รู้
แล้วมึงเป็นบริวารของตาลุงไม่ใช่เหรอ มันไม่กล้ากับท่านชายนะพี่สิทุกคน
จะทำอะไร
ท่านชายระวังนะมันจะมาทำร้ายท่านชายนะระวังนะ มันจะมา
เจ้าเข้ามาแล้วอย่ามาปากดีใส่ข้า
ดูท่าทีมันก่อนนะท่านชาย คอยดูอาการมันก่อนนะ
น่าขัน
โอ้
จำไว้ว่าร่างข้าไม่ได้มีแค่ไอ้แก้ว
เฮ้ย มันมีร่างเยอะเหลือเกินเว้ย
เยอะจริงเยอะจริง เจ้า จะได้เห็นดีกัน
แล้วกลางวันมึงอยู่ไหน เราดูนางที่น่ากลัวมากนะ เอางี้นะท่านชายเดี๋ยวเราเดินทางกลับก่อนดีกว่า เพราะเราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้นางเนี่ย
ข้าบอกเจ้าเจ้าข้าจะขัน
ไม่บอก ท่านชายมันตามมาแล้ว
ออกไปซะ
เจ้าทำนี้อีก เจ้า
มัน
กล้าเดินมาก้าวเดียว เจ้าข้าตายไป
ข้าบอกกลับไปซะ
นางดิเหมือนว่าจะ
ข้าอยู่สิว่าเจ้ากล้าเดินมาไหม ไปเถอะชิน
ครับผม
เดี๋ยวข้าจะผิวความ จะดูดิมันได้เดินมาไหม
เฮ้ยท่านชาย เฮ้ย
ลองดิ
ท่านชาย มึงอยากลองดีกับท่านชายนะ เดี๋ยว
กูยอมแล้ว
มึงอยากลองดีกับท่านชาย
กูยอมมึงแล้วก็ได้
เหมือนกับ
ไปเลย
นางอยากจะลองดีกับท่านชายนะท่านชายและตอนนี้ตาลุงเนี่ยก็ไม่อยู่ด้วย
ฝากไว้ก่อนเถอะมึง
เฮ้ยท่านชาย
เจ้าไม่ต้องห่วงเจ้าข้าได้เจอกัน ครั้งนี้ข้าแค่มาสั่งสอน ไอ้แค่บรวัน นั้นไอ้ขวัญนะลุง
มีวันปล่อยพวกเจ้า
กล้าดียังไงกับพวกข้าอย่างนี้ ไปจริง
ครับ ซึ่งตอนนี้นะเหมือนกับตาลุงไม่อยู่นะท่านชายเรามานี่ผิดหวังมากเจอแต่บริวารมานะเหมือนมันจะเข้ามาทำร้ายท่านชายนะแต่โดนท่านชายจะเล่นงานก่อนนะพี่ FC ทุกคนพอตอนนี้เราต้องรีบเดินทางกลับก่อนนะตอนนี้ท่านชายก็ เหนื่อยมากแล้วนะวันนี้ เหมือนกับว่า เริ่มจะดึกด้วยและเราก็ต้องเดินทางไปอีกยาวไกลนะพี่ FC ทุกคน ก็เอางี้นะก็คลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวผมต้องรีบเดินทางกลับบ้านก่อนนะพี่ FC ทุกคนเพราะตอนนี้ท่านชายก็รอผมก็ตอนนี้ก็ต้องรีบเดินทางกลับก่อนนะยังไงก็ต้องขอตัวลาก่อนนะพี่ FC ทุกคนก็ยังไงก็ต้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่ออย่างนั้นก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ